ครับก็อยากจะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง ทำถนน มาตุลีนะครับ ตั้งแต่มาตุลีเจ็ดถึงเชิงเขากบ คืออย่างเงี้ยพอดี ตรงนี้เนี่ย เราได้จัด ของงบประมาณไป ทางสำนักงบ มันเป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับ ที่ทางเทศบาลขอสามารถขอตรงจากสำนักงบประมาณได้นะครับ เราก็วางแผนตั้งแต่ปีหกสองแล้ว แล้วก็ของงบประมาณไป เอ่อ เราเพิ่งได้งบประมาณมาปีหกห้าช่วงหนึ่ง ตั้งแต่ช่วงริมน้ำนะครับเงินทุนหลักทรัพย์เจ้าพระยามาถึงมาตุลีเจ็ด งบประมาณก็ประมาณหกล้านบาท ส่วน อีกงบหนึ่งก็ปีหกหกซึ่งปีนี้แหละ ที่ตั้งแต่ มาตุลีเจ็ดไปถึงเชิงเขากบ นะครับ อันนี้เป็นงบอุดหนุนเฉพาะกิจที่เราขอตรง ผ่านจังหวัดแล้วก็ไปที่สำนักงบและสำนักงบก็ให้งบประมาณเรามา ก็เงินอุดหนุนเฉพาะกิจเนี่ย เราต้องทำให้เสร็จภายในปีหนึ่ง สำนักงบก็จัดงบมาช่วงแรกให้เราก่อน นะครับประมาณสักหกล้านจากริมน้ำมาถึง มาตุลีเจ็ดตรงเนี้ย เราก็ดำเนินการเพราะว่าตอนนี้ตรงเนี้ยถนนมันขรุขระมากแล้วก็มีปัญหาเรื่อง ฝาท่อระบายน้ำทั้งหมดนะฮะที่ที่เกิดขึ้น เราก็ทำต่อเนื่องตั้งแต่ มาตุลีเจ็ดถึงเชิงเขากบ เราประมูลมาตั้งแต่ กุมภานะฮะ ปี หกหก ที่เซ็นสัญญามาแต่เราไม่สามารถทำได้ เพราะในช่วงนั้นน่ะ มีกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบแปดระหว่างวันที่ยี่สิบห้ามีนาถึงวันที่ สามเมษาเราก็ไม่ได้ทำเพราะว่ามีประชาชนเข้ามาใน หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนนะครับถ้าเราทำเนี่ยจะมีปัญหารถติดมากมาย แล้วก็มี เอ่อเป็นช่วงของสงกรานต์แล้วก็มาช่วงของกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ห้าอีก นะครับระหว่างวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ เรา ถึงจะต้องมาเริ่มทำเนี่ย ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ พฤษภา ให้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนในการก่อสร้างตรงนี้ มีบางท่านเลยบอกว่าทำไมถนนยังดีอยู่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถนนเนี่ย บริเวณเนี้ยปัญหาของถนนก็คือฝาท่อระบายน้ำ ที่อยู่บนถนน ถ้าเรา จะลอกท่อต่างๆเราต้อง เอาฝาปูนเก่าเนี่ยฝาปูนเก่าตรงนี้ทำมาสิบกว่าปีแล้วฮะในส่วนนี้ถนนเส้นนี้ เราต้องยกฝาปูนเก่ามาเสร็จแล้วลงไปไปสำรวจลอกเสร็จแล้วต้องเอาฝาปูนเก่าเสร็จแล้วเอายางมะตอยทับ หลังอีกครั้งหนึ่งท่านจะสังเกตว่ามันจะเป็นเนิน ไปตลอดทั้งเส้นเลย นะครับในส่วนนี้มันอันตรายเกิดการขี่มอเตอร์ไซค์ เราถึงต้องทำ และอีกประการหนึ่งก็คือ ท่อประปาที่เราจัดงบลงไปเมื่อปีหกสี่กับหกห้าเนี่ย ทั้งเส้นเนี่ยเราเปลี่ยนท่อประปาใหม่หมดเลยทั้งเส้น จากท่อ เอ ซี เป็นท่อ พี วี ซี ทั้งหมดเลย นะครับในส่วนนี้ แล้วเราเอง ทางผู้รับเหมาเองก็ ใช้วิธีเทยางทับแล้วก็ มันไม่แข็งแรงฮะเราก็กลัวเรื่องท่อประปาทรุดอะไรต่างๆเราเองเราต้องทำฮะถนนเทคอนกรีตอย่างดีแล้วก็ ท่อท่อฝาท่อเนี่ยเป็นฝาเหล็กเรียบทั้งหมด นะครับเวลาเราจะลอกท่อหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็ปิดกลับไปอย่างเดิม ไม่ต้องมีปัญหานะฮะรถลาก็วิ่งได้อย่างเรียบตรงนั้นในส่วนนี้ อันนี้คือที่มาที่เรา ทำถนนเส้นมาตุลีเส้นนี้นะครับ มันแบ่งออกเป็นสองช่วงนะปีหกห้าเราทำช่วงที่ที่หนึ่งไปแล้วตั้งแต่ริมน้ำเงินทุนหลักทรัพย์เจ้าพระยามาถึง หลังโรงพยาบาลนะครับมาตุลีเจ็ด และอีกช่วงหนึ่งจากหลังโรงพยาบาลมาถึงเชิงเขาที่เรากำลังทำปีนี้ ในส่วนนี้ ผมเองเนี่ยผมได้สั่งให้ทางเทศกิจทาง ได้ขอความร่วมมือทางจราจรและหน่วยงานต่างๆเนี่ยให้มาวางแผน นะครับในการทำถนนเส้นนี้เพื่อจะไม่ให้รถติดนะครับในส่วนนี้ก็พยายามที่จะให้เขาทำหลัง เอ่อเวลาเก้านาฬิกาแล้วหลังโรงเรียน ไปส่งนักเรียนอะไรต่างๆแล้วแล้วก็ พยายามทำในช่วง บ่ายๆในเย็นๆให้มากที่สุดนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นเทคอนกรีตอย่างเดียวฮะไม่มีการฝังท่อระบายน้ำไม่มีฝังท่อประปา น่าจะเร็วนะครับน่าจะเสร็จภายในสามเดือนได้ ในส่วนนี้ครับก็เรียนชี้แจงให้ประชาชน ได้รับทราบนะครับในส่วนนี้ ขอบคุณครับ